เด็กเขาบางที่ เราเด็ก ทดลอง ผมพูดนี้ไปหลายแบบแล้วนะคะ เราได้ข้อมูลความ ไอ้เที่ยงกันเลย ได้ ของเรา ได้ของเรา เจ้า หัวคิดไปแล้ว เขาเจ้าคำนวณมาแล้วนะคะถ้าเอามีข้อมูลแล้วอยากลองเบิ่งสักหน่อย
หลังจากพรวนบุกเบิกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะไปเป็นพรวนสับนะครับ
หลายท่านบอก คงว่าท่านมีดอกแต่เห็นพูด
ตัวนู้นพรวนย่อยนะฮะ
เห็ดใจบอนะ เป็นจะได้ ลองเบิ่ง
ถ้าความลึกยังไม่พอนะฮะ
ว่าเสียหายแต่ว่า
เราสามารถใช้ ripper 5 ขานะครับ
ยาวๆ
ในการระเบิด ตัวนู้นนะครับ
ว่าได้พูดเลยค่ะแต่ว่าชวนคิดอยากลองไม่มีปัญหาอะไรจานหลายท่านบอกมีพูดอยู่แล้วมีโค้งพูดอยู่แล้ว ข่อยให้บ่มีจานใหญ่ซื้อดอก
ความลึกก็จะอยู่ประมาณ
ข่อยอยากได้จานใหญ่ได้ค่ะ 32 นิ้ว28นิ้วนะได้เอาไปลองดูเบิ่ง
25 เซนนะครับ 25 เซน
34 นิ้วแบบนี้
แม่ค่ะผู้ใดอยากได้